สวัสดีครับ ครบเครื่องการลงทุนกับฟิลลิปนะครับ ในช่วงวิเคราะห์เจาะลึกพื้นฐานรายวันประจำวันที่ ยี่สิบ กรกฎาคมนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบ ตัวแรกนะครับเป็นตัว เอ่อ KTC นะครับ เอ่อกรุงไทยคาร์ดนะครับ ก็กำไรเดินหน้าทำจุดสูงสุดต่อนะครับกำไร คิว หนึ่ง กำไร คิว สอง นะครับ เติบโต year on year และ Q on Q นะครับ รายงานกำไรที่ เจ็ดร้อยแปดสิบเจ็ด ล้านดีเป็นประวัติการณ์นะครับ ดีกว่าคาดมากนะครับ เอ่อเพิ่มขึ้นจากรายได้ดอกเบี้ยค่าธรรมเนียมนะครับ เพิ่มขึ้นตามการปล่อยสินเชื่อรวมไปถึงรายได้จากหนี้สูญที่ได้รับคืนเพิ่มขึ้นนะครับ สินเชื่อเพิ่มขึ้นนะครับไตรมาสนี้เพิ่มขึ้น สองเปอร์เซ็นต์ Q on Q มาจากการเติบโตสินเชื่อบัตรเครดิตสินเชื่อส่วนบุคคลนะครับ อย่างไรก็ตามถ้าเทียบกับสิ้นปี ห้าเก้า นะครับ สินเชื่อยังหดตัวอยู่ สองจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ year to date นะครับ ทางด้าน เอ็น พี แอล KTC สามารถ บริหารจัดการได้ดีโดยลดเหลือ หนึ่งจุดห้าเจ็ดเปอร์เซ็นต์ จาก หนึ่งจุดหกห้าเปอร์เซ็นต์ ในไตรมาสก่อนนะครับ ทางฝ่ายยังคงประมาณการกำไรไว้ที่ สองพันเจ็ดร้อย ล้านเพิ่มขึ้น แปดเปอร์เซ็นต์ แม้ว่ากำไร คิว หนึ่ง คิดเป็น ห้าสิบหก ประมาณ หก ห้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ ประมาณการ แต่มองว่าการแข่งขันที่รุนแรงรวมไปถึงมาตรการควบคุมสินเชื่อบัตรเครดิต สินเชื่อส่วนบุคคลอาจจะกระทบกับการหาสินเชื่อใหม่ อาจทำให้ KTC จำเป็นต้องใช้งบการตลาดเพิ่มขึ้นในครึ่งปีหลังผลประกอบการในครึ่งปีหลังอาจจะลดลงจากครึ่งแรกนะครับ คงราคาพื้นฐานที่ หนึ่งร้อยสิบห้า บาท คงคำแนะนำทยอยซื้อนะครับ ตัว CHG นะครับ ก็แนะนำซื้อนะครับ ราคาพื้นฐานอยู่ที่ สามบาทสิบสตางค์ มองกำไร คิว สอง นะครับ เอ่อ โรง โรงพยาบาลจุฬาลักษณ์นะครับ มองลง เอ่อ มอง คิว สอง นะครับ กำไรคาดการไว้ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า ล้าน เพิ่มขึ้น สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ year on year สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ Q on Q แนวโน้ม คิว สอง คาดว่ากิจการโรงพยาบาลนะครับ จะเพิ่มขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ year on year และ สามจุดสี่เปอร์เซ็นต์ Q on Q จากฤดูฝนที่มาเร็วกว่าปกติประกอบกับมีการแพร่ระบาดแพร่ระบาดของโรคไข้หวัดใหญ่และไข้เลือดออกนะครับ ทำให้มีผู้ใช้บริการมากขึ้น โดยกลุ่มลูกค้าเงินสดนะครับ กลับมาเติบโตทั้ง โอ พี ดี และ ไอ พี ดี ส่วนลูกค้าประกันสังคม น่าจะมีการใช้บริการเพิ่มขึ้นนะครับ เป็น หนึ่งแสน เป็น สี่แสนหนึ่งหมื่น รายนะครับ จาก คิว หนึ่ง ที่ สี่แสน กับอีก หนึ่งพัน รายนะครับ สำหรับ เอ่อ สำหรับต้นทุนการให้บริการนะครับ น่าจะถูกกดดันน้อยกว่าที่คาดการณ์ก่อนหน้านี้จากการเลื่อนเปิดการจำนวนเตียงให้บริการในจุฬาลักษณ์ชลเวชนะครับ เป็นกลางเดือนมิถุนาจากเดิมที่จะเปิดต้นเดือนต้นไตรมาสสอง อัตรากำไรขั้นต้นนะครับ ปรับตัวดีขึ้นมาที่ สามสิบสามจุดแปดเปอร์เซ็นต์ เทียบกับ คิว สอง ที่ ยี่สิบเก้าจุดสองเปอร์เซ็นต์ และ คิว หนึ่ง ที่ สามสิบสามจุดสามเปอร์เซ็นต์ ค่าใช้จ่ายอื่นๆทรงตัวนะครับ กำไร คิว สอง อยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า ล้าน เพิ่มขึ้น สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ year on year นะครับ คาดการณ์ในครึ่งปีหลังนะครับ น่าจะดีกว่าครึ่งแรก เพราะเป็น ไฮซีซั่นสั้นนะครับ เป็นช่วงเปลี่ยนระหว่างฤดูฝนเป็นฤดูหนาว มีโอกาสที่อากาศเปลี่ยนและจะเกิดคนเนี่ยเกิดโรคภัยไข้เจ็บสูงนะครับ คาดว่าจะมีผู้ป่วยใช้บริการหนาแน่นเทียบกับครึ่งแรกนะครับ คาดกำไร ปีนี้นะครับที่ หกร้อยหกสิบสี่ ล้านเพิ่มขึ้น สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ year on year ยังแนะนำซื้อราคาพื้นฐานอยู่ที่ สามบาทสิบ สตางค์เชื่อว่าผลประกอบการโดดเด่นทั้งปีปัจจุบันราคาหุ้นยังไม่สะท้อนราคาพื้นฐานสักเท่าไหร่นะครับ ตัว DELTA นะครับก็ คาดกำไร คิว สอง ลดลง สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ จากรายการพิเศษที่เกิดขึ้นนะครับกำไรถ้าไม่รวมรายการพิเศษนะครับก็ไม่แย่อย่างที่คาดนะครับแต่ถ้ารวมรายการพิเศษกำไรจะลดลง สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ year on year นะครับ แม้ว่าจะเป็น low season แต่ยอดขายยังเพิ่ม สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ year on year นะครับจากการเพิ่มขึ้นของยอดขายในกลุ่ม Data Center แต่คาดว่าแนวโน้ม Margin จะลดลงจากสัดส่วนงานที่มี Margin ต่ำแต่คาดว่าสัดส่วนการขายและบริหารต่อยอดขายจะลดลงจากยอดขายที่เพิ่มขึ้นนะครับการดำเนินงานปกติน่าจะเพิ่มขึ้น สิบแปดเปอร์เซ็นต์ year on year แต่ไตรมาสนี้มีรายการพิเศษจากการตั้งภาษีจ่ายอยู่ในระหว่างดำเนินคดีประมาณ หนึ่งพันสองร้อย ล้านเพราะฉะนั้นด้วยในส่วนนี้เนี่ยและการรับรู้กำไรจากการขายลงทุน สี่ร้อย ล้านเน็ตทั้งหมดเนี่ยกำไรก็เลยถูกฉุดด้วยรายการพิเศษลดลง สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ รายการพิเศษ กระทบต่อการดำเนินงานแต่ได้การดำเนินงานปกติยังไปได้ดีนะครับคงคำแนะนำถือนะครับราคาพื้นฐานที่ แปดสิบเจ็ดบาทเจ็ดสิบห้า สตางค์ สำหรับตัว VGI นะครับก็ กำไร คิว หนึ่ง นะครับในงวดปี หกสิบถึงหกสิบเอ็ด จะลดลงเพราะไม่มีการตีมูลค่ายุติธรรมของมาโก้นะครับ ก็คาดกำไรได้เติบโต ห้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ จากอัตราการขายการปรับขึ้นราคาขายของ VGI ทั้งระบบ บี ที เอส และอาคารสำนักงานที่มีจำนวนตึกเพิ่มขึ้นนะครับเป็น หนึ่งร้อยหกสิบสอง ตึกรายได้การเติบโตและบิดกรุ๊ปนะครับที่มีการขยายงานมากขึ้นนะครับแล้วก็ คิว หนึ่ง ปี ห้าเก้าหกศูนย์ เนี่ยรายได้จากมาโก้เข้ามาหนึ่งเดือน ห้าสิบห้า ล้านแต่ปีนี้รับรู้เต็มไตรมาสอีกทั้งมาโก้ยัง เข้าถือในมัลติไซนะครับ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ทำให้งบรวมเข้ามามาโก้ค่าใช้จ่ายจะ งบรวมเข้ามาที่มาโก้ด้วยสำหรับค่าใช้จ่ายรวมสูงขึ้นจากส่วนแบ่งรายได้จากระบบ บี ที เอส เพิ่มขึ้นนะครับจาก ห้าเปอร์เซ็นต์ เป็น สิบเปอร์เซ็นต์ และบิตกรุ๊ปมีต้นทุนการทำงานสูงขึ้นอยู่ระหว่างการขยายธุรกิจจึงขาดทุนอยู่สำหรับการรวมงบมาโก้เต็มไตรมาสนะครับอีกทั้งแล้วก็อีกทั้ง คิว หนึ่ง ปี ห้าเก้าหกศูนย์ มีการบันทึกมูลค่ายุติธรรมนะครับมีการตีมูลค่ายุติธรรมของมาโก้เป็นบวกนะครับเป็นกำไรสองร้อยเจ็ดล้านนะครับซึ่งปีนี้ไม่มีนะครับ ต้นทุนการเงินสูงขึ้นเพราะมีการกู้เงินมาซื้อแลบบิตกรุ๊ปประมาณ สองพัน ล้านนะครับและโดย Demo Power อีกสี่ร้อยล้านกำไรสุทธิคาดการไว้ที่หนึ่งร้อยหกสิบล้านนะครับถ้าเป็น year on year นะครับก็จะลดลงประมาณ สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ อย่างไรก็ตามเนี่ย VGI มีการ restate Group คิว หนึ่ง ห้าเก้าหกศูนย์ โดยทำการเสมือนการเข้าถือหุ้น Rabbit Group ตั้งแต่ต้นทำให้รายได้และกำไรของ คิว หนึ่ง อาจจะเปลี่ยนเปลี่ยนไปอย่างที่ประกาศไว้ ปรับคำแนะนำลงเป็นขายนะครับก็แม้ว่ารายได้เติบโตสูงจากการขยายธุรกิจการเข้าซื้อกิจการใหม่มีค่าแต่มีค่าใช้จ่ายสูงผลตอบแทน ยังกดดันกำไรอยู่นะครับการเติบโตจะเห็นชัดในปี หกสอง หกสาม ที่จะรับขบวนรถไฟฟ้าเพิ่มขึ้น สี่สิบหก ขบวนและปี หกสี่ ที่จะใช้รถไฟฟ้าสีเหลืองสีชมพูคาดการกำไรปีนี้ หนึ่งพัน กับสองล้านล้าน หนึ่งพัน กับสองล้านคาดว่าส่วนที่เหลือของปีจะค่อยๆดีขึ้นนะครับแต่ราคาหุ้นปัจจุบันปรับตัวสูงขึ้นเกินราคาพื้นฐานที่ ห้าบาทสิบสตางค์นะครับปรับคำแนะนำลงนะครับเป็นขายนะครับ สำหรับแบงก์ทหารไทยนะครับ ก็มีการต่อสัญญากับ เอฟ ดับเบิลยู ดี นะครับได้อะไรมากกว่ารายได้นะครับการต่อสัญญาเพิ่มกับ เอฟ ดับเบิลยู ดี เนี่ย หรือว่าการต่อสัญญาการเสนอขายกรมธรรม์ประกันชีวิตผ่านธนาคารนะครับกับ เอฟ ดับเบิลยู ดี ไป สิบห้า ปีเนี่ยจะทำให้ TMB มีรายได้จากค่าธรรมเนียมเข้าถึงช่องทางการให้บริการของธนาคารเป็นค่าธรรมเนียมนอกเหนือจากค่าธรรมเนียมการขาย Incentive เป็นมูลค่าสูงถึง หนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อย ล้านซึ่งทยอยรับรู้เป็นรายได้ สิบห้า ปีในงบกำไรขาดทุนแต่จะรับเข้ามาเป็นเงินก้อนใหญ่ในงบขาดดุลนะครับทำให้ TMB เนี่ยมีสภาพคล่องเกิดเพิ่มขึ้นมากจนต้องปรับ จนต้องจงลดเป้าการระดมทุนเงินฝากนะครับเหลือจากเหลืออยู่ ห้าจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ จากเดิม แปดถึงสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับสินเชื่อก็เริ่มเร่งตัวขึ้นนะครับ คิว ออน คิว นี่เพิ่มขึ้น สามเปอร์เซ็นต์ นะครับ จากไตรมาสก่อนนะครับทำให้สินเชื่อทั้งปีเนี่ย year to date เพิ่มขึ้น สามจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ โดยสินเชื่อที่เพิ่มขึ้นมาจากสินเชื่อรายย่อยโดยเฉพาะสินเชื่อบ้านสินเชื่อธุรกิจนะครับการได้สภาพคล่องจาก เอฟ ดับเบิลยู ดี ทำให้ TMB นี่มีสภาพสภาพคล่องเพียงพอที่จะปล่อยสินเชื่อในปีนี้นะครับแต่ในช่วงแรกสภาพคล่องที่ได้อาจจะปล่อยสินเชื่อไม่ทันต้องไปลงทุนระยะสั้นอาจจะทำให้นิมนะครับหรือว่า อัตราดอกเบี้ยส่วนต่างดอกเบี้ยสุทธิเนี่ยลดลงในช่วงแรกนะครับเราก็ นอกจากรายได้ค่าธรรมเนียมที่เพิ่มขึ้นนะครับก็ยังมีต้นทุนดอกเบี้ยที่ลดลงจากสภาพคล่องที่เพิ่มขึ้นทำให้ทางฝ่ายปรับประมาณการกำไรเพิ่มขึ้น เป็น เก้าพันสี่ร้อย ล้านซึ่งเพิ่มขึ้น สิบสี่เปอร์เซ็นต์ year on year จากเดิมที่ เก้าพันหนึ่งร้อย ล้านยังคงปันผลที่ หก สตางค์นะครับปรับราคาพื้นฐานเป็น สองจุดหก บาทนะครับจากเดิม สองจุดสามหก บาทปรับคำแนะนำขึ้นเป็นทยอยซื้อนะครับ สำหรับวันนี้นะครับก็มีเพียงเท่านี้นะครับขอให้นักลงทุนทุกท่านนะครับตัดสินใจการลงทุนวันนี้เข้าออกซื้อขายถูกต้องทุกประการนะครับขอบคุณครับ